เรื่อง หลักปฏิบัติของชาวพุทธ เรานับถือพระพุทธศาสนา อะไรเป็นพระพุทธศาสนา ตัวศาสนาอยู่ที่ไหน ท่านบัญญัติศาสนาไว้ที่ไหน ธรรมทั้งหลายอยู่แห่งใดเล่า ท่านก็บัญญัติ ตัวคนนี่แหละเป็นพระพุทธศาสนา ท่านไม่ได้สอนดินฟ้าอากาศต้นไม้ภูเขาเหล่ากอ เรื่องนี้ทางจังหวัดโน้น อาจารย์มหาวิทยาลัยมาบอกว่า ศาสนาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเทศนาว่าบุญบาปนรกสวรรค์เหลือเชื่อ อาตมาว่า จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ ศาสนาคืออะไร อะไรเป็นศาสนา ศาสนาแปลว่ายังไง ศาสนาก็คือคำสั่งสอนท่านสอนอะไรท่านสอนคนสอนกายสอนวาจา